สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีหลาย user บ่นเข้ามาบ้างมากันเยอะมากมายเลยนะครับว่าทำไมตื่นตอนเช้ามารู้สึกไม่กระฉับกระเฉงอะไรเลยทำไมรู้สึกอ่อนเพลียเหมือนร่างกายยังไม่ตื่นนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังตื่นนอนกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากเรานอนนะครับ ท่านอนทุกท่าจะนับห้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็นอนราบไปกับพื้นครับ ประสานมือสองข้างหายใจเข้ายกขึ้นสูง ดึงไปเหนือศีรษะ ยืดตัวเหยียบปลายเท้าเหมือนการยืดเหยียดตัวในท่านอนนะครับเหมือนเราบิดขี้เกียจไปในท่านอนครับนับหนึ่ง สองดึงหน้าอกขึ้นนะครับสาม สี่ ห้าหายใจเข้ายกแขนขึ้นมาระดับหน้าอกครับและหายใจออกครับเหวี่ยงแขนนะครับ มือขวานะครับ ดึงแขนซ้ายไปทางขวา และหันมองไปทางซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ากลับขึ้นมาตรงกลางเหมือนเดิม และหายใจออกครับ มือซ้ายดึงแขนขวานะครับ ไปทางซ้าย ยืดไหล่สะบักมองขวาครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ายกขึ้นมาตรงกลางเหมือนเดิม หายใจออกหายใจเข้าครับกอดเข่าสองข้างเข้ามาหานะครับ ล้นนวดแผ่นหลังซ้ายขวา ครับหนึ่ง หายใจเข้าอยู่ตรงกลางหายใจออกไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้าครับยกขาสองข้างขึ้นสูงครับมือสองข้างครับเอาลงมาข้างสะโพกครับ และหยุดนิ่งครับผ่อนคลายช่วงขาเบาๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ห้ายกแขนสองข้างขึ้นสูงนะครับประสานมือสองข้างเอาไปที่หลังศีรษะและหายใจออกหายใจเข้ากลางขาครับ พอประมาณเท่าที่ได้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ากลับขึ้นมา และหายใจออกตามด้วย Happy Baby ครับ ครับโล้นวดหลังนะครับเป็นการปลุกกระดูกสันหลังให้ตื่นครับ หนึ่ง นวดหลังนวดไหล่บ่าไหล่สะบักสะโพกนะครับสอง สาม สี่ ห้าคลายครับชันเข่าสองข้างนะครับ ครับ มือสองข้างแขนสองข้างยกขึ้นสูงเหนือศีรษะครับ ขาด้านซ้ายนะครับไขว่ห้างมาทางขวา ขยับเท้าขวาไปทางขวา แล้วก็ล้มเข่าสองข้างนะครับ ไปทางด้านซ้ายบิดตัวตาม หนึ่ง สอง พยายามยืดเส้นด้านข้างลำตัวนะครับ สาม สี่ ห้าหายใจเข้ากลับขึ้นมาครับ และหายใจออกมือเสมอไหล่เหมือนเดิม สอดขาด้านซ้ายไปใต้น่องขวา ขยับเท้าขวาไปทางขวาครับ แล้วก็ล้มเข่าสองข้างมาทางด้านขวาหายใจเข้าและหายใจออกหายใจเข้ายกแขนด้านซ้ายขึ้นหายใจเข้าเหยียดแขนด้านซ้ายไปทางซ้าย มือไม่แตะพื้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ากลับขึ้นมาครับ และหายใจออกเราก็จะเปลี่ยนข้างครับ ขาด้านขวาไขว่ห้างไปทางด้านซ้ายหายใจเข้า และหายใจขยับเท้าแตะไปทางด้านซ้ายนิดนึงหายใจออกหายใจเข้าและออกครับค่อยๆครับ บิดตัวมาทางด้านขวาล้มเข่าสองข้างมาทางขวาและบิดตัวไปทางซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ากลับขึ้นมาครับและหายใจออกสอดเท้าด้านขวาไปใต้น่องซ้ายหายใจเข้าเราขยับเท้าซ้ายมาทางขวานะครับ ล้มเข่าสองข้างมาทางซ้ายหายใจเข้า และหายใจออกยกแขนด้านขวาขึ้นหายใจเข้าเราเหยียดแขนด้านขวาครับ ครับยืดตัวนะครับไปทางขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ากลับขึ้นมาครับ และหายใจออกแล้วก็จะกอดเข่าสองข้างเข้ามา โลนวดตัวเองไปมาซ้ายขวา ครับ เป็นการนวดบ่าไหล่สะบักนะครับ แผ่นหลังบั้นท้ายสะโพกบั้นเอวรวมถึง คลายกล้ามเนื้อช่วงขานะครับ ครับสอง สาม สี่ ห้ากลับมาตรงกลางครับยกขาด้านขวาขึ้นครับเอาขาลงมาที่พื้นทำด้วยเท้าด้านซ้ายลงมาที่พื้นฝั่งซ้ายยกแขนด้านขวาขึ้นวางลงเครื่องไปหู ครับ หายใจเข้าพลิกตะแคงมาทางด้านขวาและหายใจออกหายใจเข้าลุกขึ้นมานั่งครับ เห็นไหมครับแล้วก็มานั่งในท่า เหยียดขาเลยนะครับเหยียดขาและยืดกล้ามเนื้อช่วงขานะครับช่วงแผ่นหลังสะโพกประสานหายใจเข้าประสานมือสองข้างยกขึ้นสูง หายใจเข้าพับตัวลงไปมือสองข้างจับไปที่ฝ่าเท้าหรือหงายไว้ข้างฝ่าเท้าก็ได้นะครับหย่อนข้อศอกต้นคอและศีรษะลงไป ครับอาจจะยกตัวเองไปมาซ้ายขวาเบาๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับหายใจเข้าประสานมือสองข้างยกขึ้นสูง หายใจขามือสองข้างมาข้างสะโพกครับเรามาเป็นท่าโต๊ะบ้างนะครับหายใจเข้ายกบั้นท้ายขึ้นดึงเข่าไปข้างหน้าดันตะแกนหน้าขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าและหายใจออกเหยียบปลายเท้ายกแขนด้านขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจเข้าเวียงไปมุมเสื่อฝั่งด้านหลังฝั่งซ้ายหายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้าพับมามุมเสื่อฝั่งด้านขวาครับ พลิกตัวเบาๆนะครับโฟกัสไปที่บ่าไหล่สะบักหน้าอกฝั่งด้านขวา มองไปทางฝ่ามือด้านขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าและหายใจออกแล้วก็จะเหยียดแขนด้านขวาออกไป หายใจเข้าพลิกนอนหงายชันเข่าขึ้นมาครับชันเข่าสองข้างนะครับ ขยับบั้นท้ายครับมายกขึ้นแล้วก็วางลงมาใหม่ แล้วก็เหยียดแขนด้านขวาต้นครับเหยียดแขนด้านซ้ายไปทาง ขวาครับแล้วก็ยืดต้นคอผ่อนคลายไหล่นะครับไหล่ด้านซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ายกแขนด้านซ้ายขึ้นหายใจเข้าประสานกับมือด้านขวานะครับ ดันอกแขนหน้าขึ้นยืดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้า และหายใจออกอีกตั้งเหมือนเดิมหายใจเข้าลุกขึ้นมานั่ง และ หายใจ ออกครับ เห็นไหมครับกลับสู่ท่าเดิมครับจากนั้นครับเราก็จะเอาขาเท้าด้านขวามาเหยียบไปที่หน้าขาด้านซ้ายมือสองข้างขยับเท้าขาด้านซ้ายมาทางขวา หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นแล้วก็พลิกบิดตัวนะครับ เข่าบิดไปทางด้านซ้ายครับบิดตัวต้านมาทางขวา บิดตัวครับยกสะโพกด้านซ้ายขึ้น เล็กน้อยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเตะขาด้านขวาออกไปทำสะโพกขวาหนักๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ากลับเข้ามาครับ และหายใจ ออก หายใจเข้ายกแขนด้านขวาขึ้น หายใจออกสอดไปใต้หัวใต้น่องขวานะครับ มาจับไว้ที่หน้าแข้งหายใจเข้ายกขาด้านซ้ายขึ้นครับไขว้มาที่ต้นขาด้านขวา ขยับเท้าด้านขวาไปทางขวาอีก มือซ้ายพื้นฝั่งซ้ายหายใจเข้าแล้วออกกด ครับล้ม ส่วนล่างนะครับ ช่วงขาไปทางซ้าย ต้านตัวขึ้นมาทางขวา โฟกัสมาที่ไหล่สะบักนะครับสอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ากลับขึ้นมา และหายใจออก หายใจเข้าครับยกแขนด้านขวาขึ้นหายใจครับสอดเข้ามาครับพับเข้ามาเห็นไหมครับ ข้อมือมาช่วงชายโครงข้อศอกครับบีบเข้ามาด้านใน ใช้ต้นขาด้านขวาหนีบนะครับหนีบเข้ามา ขยับส้นเท้าสองข้างต่ำลงมา แขนด้านซ้ายครับโอบต้นขาด้านซ้ายตวัดมา จับเข่านะครับ ด้านขวาแล้วก็ดึงบีบเข้ามายืดตัวขึ้นหายใจเข้า และหายใจขับเอ็นไปข้างหลังนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใครครับหายใจเข้าและออกครับล้มเข่าด้านซ้ายไปทางซ้ายคลายแขนด้านขวาออกมา หายใจเข้ายกแขนด้านขวาขึ้น หายใจเข้าเหวี่ยงอ้อมหน้าแข้งด้านขวานะครับตวัดมือไปข้างหลังหายใจเข้ายกแขนด้านซ้ายมาข้างหน้าเหวี่ยงไปด้านหลังตวัดไปจับครับ เห็นไหมครับมือขวาจับข้อมือซ้ายบิดตัวไปทางซ้ายยืดตัวขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใครหายใจเข้าครับและหายใจออกมือสองข้างมาข้างสะโพกเหมือนเดิมเหยียดขาสองข้าง เรามาท่าโต๊ะเหมือนเดิมครับหายใจเข้ายกขึ้นเป็นท่าโต๊ะครับ Table Pose ดึงเข่าไปข้างหน้าเข่าชิดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าและหายใจกลับมาเหมือนเดิม เราก็จะเปลี่ยนข้างครับยกแขนด้านซ้ายหายใจเข้า หายใจเข้าเบี่ยงไปด้านหลังไปมุมเสื่อฝั่งด้านขวาหายใจเข้ายกแขนด้านขวาขึ้นหายใจเข้าไปมุมเสื่อฝั่งด้านซ้ายครับ ถูกต้องครับยืดหน้าอกไหล่สะบักนะครับฝั่งด้านซ้ายมองไปที่ฝ่ามือด้านซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าใครครับหายใจเข้าและหายใจเหยียดแขนด้านซ้ายหายใจเข้าพลิกนอนหงายชันเข่าขึ้นมานะครับ ยกบั้นท้ายแล้ววางลงมาใหม่ ครับเหยียดแขนด้านขวา ไปทางซ้ายครับ ยืดต้นคอนะครับ ผ่อนคลายลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ายกแขนด้านขวาขึ้นหาตวัดมาจับฝ่ามือด้านซ้ายหายใจเข้าดันอกยืดตัวขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ายกแขนด้านขวาขึ้นมาและหายใจออกครับ หายใจเข้ากลับขึ้นมา และหายใจออกก่อนหายใจเข้าลุกขึ้นมานั่ง และหายใจออกเหยียดขาสองข้างไปข้างหน้าเหมือนเดิมรอบนี้เราก็จะ เอาขาด้านซ้ายครับเห็นไหมครับเหยียบไปที่ต้นขาด้านขวาขยับเท้าด้านขวาไปทางด้านซ้ายขยับมือขวาออกไปทางขวาอีกยกบั้นท้ายหายใจเข้าหายใจเข้า พลิกเข่าด้านซ้ายมาทางด้านขวา บิดตัวนะครับยืดบิดตัวไปทางด้านซ้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าเตะขาด้านซ้ายออกไปทำสะโพกซ้ายหนักๆครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ากลับเข้ามาและหายใจชันเข่าด้านซ้ายขาด้านขวาย่อไปก่อนครับ ยกแขนด้านซ้ายขึ้นหายใจเข้าหายใจสอดไปใต้น่องซ้ายตวัดมาจับหน้าแข้งครับ ขยับเท้าด้านขวาหายใจเข้าครับหายใจ ไขว้มาที่ต้นขาด้านซ้ายครับมือขวาหรือพื้นฝั่งขวาขยับเท้าซ้ายไปทางซ้ายอีกหายใจเข้าและหายใจขับกดลงไป โฟกัสมาที่ไหล่นะครับไหล่สะบักด้านซ้ายครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ากลับขึ้นมาครับและหายใจออกเอาขาด้านขวาออกมาครับ รอบนี้ก็จะยกแขนด้านซ้ายนะครับ หายใจเข้าครับหายใจครับพลิกข้อมือไปที่ชายโครงหรือใต้จักแร้ครับ ตวัดเห็นไหมครับดึงข้อศอกเข้ามา ชันเข่าด้านขวาขยับเท้าสองข้างต่ำลงมา หายใจเข้ายกแขนด้านขวาโอบต้นขาด้านขวาตวัดมาที่หัวเข่าด้านซ้ายยืดตัวขึ้นหายใจเข้า และหายใจครับเอ็นหลังลงไปเอ็นหลังไปด้านหลังนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ 5ใครหายใจเข้าครับและหายใจออกหายใจเข้าเหยียดแขนด้านซ้ายไปข้างหน้า ตวัดอ้อมหน้าแข้งครับ หายใจเข้ายกแขนด้านขวาขึ้นครับหายใจเข้าเบี่ยงไปด้านหลัง มือซ้ายจับข้อมือขวาถ้าทำได้ครับหายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจเข้าแล้วก็บิดตัวไปทางด้านขวา1 2 3 4 5ใครหายใจเข้ากลับขึ้นมาและหายใจออกมาที่ผีเสื้อนะครับ หายใจเข้าประสานมือสองข้างมาข้างหน้าและหายใจหันหลังฝ่ามือเข้าไปด้านในเหยียดแขนออกไปข้างหน้าหายใจเข้ายกขึ้นสูงมองตรงก่อน 1 2 3เดี๋ยวขออย่าหันหน้ามานะครับ 3 4 5หายใจเข้ากลับเหยียดแขนด้านขวาเอามือซ้ายมาที่ใบหูฝั่งด้านขวาหายใจออกหายใจเข้าครับกดศีรษะไปทางด้านซ้ายผ่อนคลายหัวไหล่นะครับฝ่ามือด้านขวา 1 2 3 4 5หายใจเข้ากลับขึ้นมา และหายใจ ออกรอบนี้หายใจเข้าเหงียนหน้าขึ้นมองที่หลังฝ่ามือ 1 2 3 4 5หายใจเข้าและหายใจออกเอามือขวาโอบไปหูฝั่งด้านซ้ายหายใจเข้าครับกดศีรษะมาทางขวาผ่อนคลายบ่าไหล่นะครับฝั่งด้านซ้าย 1 2 3 4 5หายใจเข้า และหายใจ ออกหายใจเข้าเอาแขนลงมาหายใจออกหันหลังฝ่ามือเข้ามา ด้านในสลับข้างนะครับกดลงไปที่พื้นเป็นท่าสิงโตดัดแปลง ครับแล้วก็โยกตัวเบาๆครับ 1 2 3 4 5หายใจเข้าครับและหายใจออกกลับมานั่งในท่าสุขอาสนะนะครับนั่งสูดลมหายใจเข้าและออกไปเรื่อยๆสักประมาณ 3-5 รอบครับ เห็นไหมครับ ฝึกแค่นี้แล้วก็มีความพร้อมนะครับ ที่จะไปประกอบกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเราได้ดีขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาปลุกกระดูกสันหลังปลุกกล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆของเรา และกล้ามเนื้อให้มีความรู้สึกตื่นตัวนะครับ เราจะมีความกระฉับกระเฉงนะครับทำการงานสิ่งใดก็จะรู้สึก ผ่อนคลายนะครับ ที่สำคัญความเครียดลดลงด้วยนะครับ อย่าลืมฝึกบ่อยๆ ฝึกทุกวัน เราสามารถฝึกได้ก่อนนอนก็ได้นะครับแต่ก่อนนอนฝึกเบาๆ ไม่ต้องเข้าท่าลึกนะครับ แต่ตอนเช้าสามารถฝึกแบบนี้ได้ประมาณ 2-3 รอบก็ได้ถ้าเรามีเวลานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันครั้งต่อไปนะครับ